อยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า หากหัวใจเรายังอบอุ่นด้วยความหวัง แม้จะเดินลำพังในบางช่วงของชีวิต แต่นั่นอาจเป็นเส้นทางที่พาเราไปสู่ความเข้มแข็งที่แท้จริง ความเงียบไม่ใช่ศัตรู มันคือครูที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียว เพราะในความเงียบนั้น เราอาจได้พบเสียงของความกล้าหาญในใจเราเอง บางครั้งเราต้องเดินคนเดียว เพื่อได้ยินเสียงหัวใจตัวเองที่ชัดขึ้น ความโดดเดี่ยวไม่ใช่ความเศร้าเสมอไป มันคือพื้นที่ให้เราเติบโตเงียบๆอย่างสง่างาม แม้จะไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่เราก็ยังมีตัวเองเสมอ โดดเดี่ยวคือการได้อยู่กับใจ เดียวดายคือการลืมไปว่าใจเรายังอยู่ อยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า หากหัวใจเรายังอบอุ่นด้วยความหวัง แม้จะเดินลำพังในบางช่วงของชีวิต แต่นั่นอาจเป็นเส้นทางที่พาเราไปสู่ความเข้มแข็งที่แท้จริง ความเงียบไม่ใช่ศัตรู มันคือครูที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียว เพราะในความเงียบนั้น เราอาจได้พบเสียงของความกล้าหาญในใจเราเอง
Was meinst du? Hä?